สวัสดีครับ แล้วเห็นเห็นหรือยังครับ เห็นฤทธิ์เห็นเดชมันหรือยังทีนี้ ชัดเจนหรือยังครับ ว่าเป็นคนยังไง แล้วจะหาว่าผมพูดเอาเองทีนี้นะ อ่าทุกคนจะได้รู้นะครับ รู้เอง ว่าเป็นคนยังไงยังไง <coughs> อืม นะครับ แต่ว่าความรู้สึกนะครับของเขาก็ ไม่มีความสุขผมว่าดูจากหน้าตานะ ไม่มีความสุขนะ มีแต่ความทุกข์ ไม่มีความสุขหรอกครับ มีแต่ความทุกข์ความโศกความเศร้านะ ทุกสิ่งที่ได้มานะครับ ได้มาแล้วก็มันมันก็ไปไงนะ มันก็ไป นะครับ เอฟ ซี อืมถ้าเพียงสองนะครับนะเขาเรื่องเอาราวได้นี่ไม่รอดครับ เออผมบอกได้เลยไม่รอดครับ คุกแน่นอนครับผม นะ การที่ทำกับพ่อกับแม่ การที่ทำกับพี่กับน้องนะครับ อันนี้ก็ ถือว่าการเห็นแก่ตัวนะ การเห็นแก่ตัวยังไม่คิดว่า เออ เวลาที่ตัวเองลำบาก เวลาที่ตัวเองเดือดร้อนยังมีพี่มีน้อง แต่เขาไม่ได้คิดแบบนั้นว่ามีพี่มีน้องนะ เขาไม่ได้สนหรอกครับนะ <coughs> กูหวังอย่างเดียวแค่ขอให้กูรอด เออกูหวังแค่นั้นนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ ขอแค่กูรอดแค่นั้นเอง นะครับ เออ มันเป็นแบบนั้นนะครับ เอฟ ซี นะ ในความคิดของมันนะ ใครจะเป็นอะไรก็ช่างเขา คิดเอาง่ายๆครับ ขนาดผัวมันยังเลิกได้ครับในนิทานเรื่องนี้ เออ มันยังเลิกได้เลยครับ อืม คนเรานะครับ ถ้า ไม่เห็นแก่ตัว เขาไม่กล้าทำแบบนี้หรอกครับ อันนี้นะครับ เห็นแก่ตัว นะครับ เห็นแก่ตัวสุดๆเลย นะ คนที่อยู่ด้วยกันเนาะทำมาหากินด้วยกัน ไอ้หนุ่มโคโบต้าก็มันก็ขยันนะพี่น้อง เอฟ ซี ให้มันไปทำอะไรมันก็ไป นะครับ เมื่อก่อนก็ได้อยู่ได้กินกับมันนั่นแหละนะ มันก็เป็นเสาหลักนะ ชาวบ้านมีอะไรมันก็มี นะครับ <coughs> นี่แหละครับ เวลาที่ตัวเอง ได้ดิบได้ดีเนาะหาเงินเองได้นะครับ ดูถูกดูแคลนใช่ไหมล่ะ นะครับ ดูถูกดูแคลน อันนี้แหละครับมันเห็นได้ชัดคนเรา นะครับ อืม ยามได้ยามมีแล้วมันมันพยองพองขนพยองพองตัว คนลืมตัวไง อ่า คนลืมตัวไงครับพี่น้อง เอฟ ซี เข้าใจไหม คนลืมตัวครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่เจริญหรอกครับ ไม่เจริญหรอก ถ้าเป็นแบบนี้ไม่เจริญ อืม นะครับ เพราะอะไรครับเขาไปหลงสังคมใหม่เด้อไปเจอแสงสี ไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วมาน้อยอกน้อยใจว่า โอ้ กูมีผัวแบบอ่านหนังสือไม่ได้ เขียนอ่า อ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้ทีนี้เห็นไหม มันก็คิดแบบนี้ไง นะครับ ไปเจอสังคมใหม่ไปเจอเพื่อนใหม่ที่นี่ไปหลงแสง ใจแตกใจแตกซ้ำเท่าไหมเข้าใจ ใจแตกซ้ำเท่าไหม ใจแตกซ้ำเท่าไหมเข้าใจบ่ คนเรานะครับถ้าฉลาดคิดนะ ดูแค่นี้ก็รู้แล้วครับดูแค่นี้ก็รู้แล้ว อืม หนึ่งก็พี่น้องมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกอันนี้ยิ่งมาพ่อแม่อีกทีนี้ เออมาพ่อแม่แล้วก็เป็นผัวที่อยู่เคยด้วยอยู่ด้วยกันสิบแปด สิบเก้าปีอีกทีนี้ เห็นไหมครับ สรุปแล้วไม่เคยมีความจริงใจกับใครทั้งนั้น <laughs> บ่มีความจริงใจกับไผจักคนเลยนะครับคืออะไรครับ การเห็นแก่ตัวการเห็นแก่ตัวและก็การเอาตัวรอด นะครับการเอารัดเอาเปรียบ นะครับ คนแบบนี้ผมว่าไม่เจริญหรอกครับ อืมไม่เจริญแน่นอนครับคนแบบนี้ นะครับอืม ไม่เจริญแน่นอนครับ มีแต่เอารัดเอาเปรียบ นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น รถทงรถไถใช่ไหมให้ปันให้มันไปแล้วนะ เวลามันอยากขาย นะครับ อืม ขายไปแล้วก็ไม่ได้ใช้เงินนะเงินส่วนนั้นก็ไปใช้หนี้ ส่วนของมันไม่ได้ใช้นะ กลัวมันไม่รับผิดชอบมันพูดแบบนี้นะ เออมันพูดแบบนี้นะ ทำไมนะครับแบ่งให้แล้วทำไมไม่เป็นโอนเป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเอง อันนี้คือโง่ไงครับ โง่ไงครับ อืมตอนนั้นก็คิดว่าอะไรครับคิดว่าคิดว่าเขาจะกลับมาคืนดีโอ้ยตายแล้วนะ อันนั้นก็หนึ่งแผนการนะครับบอกอะไรครับ อ่ามึงจะไปไหนก็ไปนั่นกุญแจรถก็มี อ่าเงินมึงจะได้มึงเอาไปนั่นไงก็คือแผนการของของมันไง เออนะครับ ไม่เอาพ่อเอาแม่ นะ ก็เออก็ที่สุดแล้วบ่อ๋อมันก็ที่สุดอยู่ทำไมล่ะ อะไรทำสวยไม่เป็น อ่าทำสวยไม่เป็นต้องอะไรนี่ อืม อืมมันเป็นแบบนั้นไงนะครับ แล้วในที่สุดไม่เหลือใครหรอกคนคนนี้ไม่เหลือใครแน่นอน ไม่เหลือใคร คิดว่ามีลูกลูกจะเลี้ยงหรือไม่เลี้ยงแน่นอนครับ อืมไม่เลี้ยงแน่นอนครับนะ นั่นยังจะบาปนะครับคนเราบาปกรรมเวรทีนี้ ไอ้หนุ่มคูโบต้ามันก็ออกมาระบายแล้ว เอ้าทำไมถึงคิดว่าที่ดงที่ดินทำไมทำไมมีลูกแล้วไม่ไม่อยากให้ที่ดินไงมันก็ไม่ดูแลไงครับ ลบหลู่พ่อไง อืมลบหลู่พ่อด่าพ่อไง ใครจะไปให้ใช่ไหมล่ะ กูให้อัน ให้วัดให้ว่ามอบให้ผู้อื่นจะบ่ดีกว่าติแม่นบ่ล่ะไม่สนใจไม่ดูแลใช่ไหมล่ะ อืมไม่งั้นไม่งั้นมันไม่ออกมาพูดแบบนี้คนเรานะ เนี่ยมันรู้แล้ว เออทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นเอ้าก็ใครเป็นคนบอกล่ะเอ้าก็ตัวแม่แหละครับ เป็นคนบอกนะ สอนให้เกียรติพ่อนะครับ แทนที่จะบอกว่าเออแยกแยะเรื่องของผู้ใหญ่ก็เรื่องของผู้ใหญ่แต่อันนี้สนับสนุนบอกสอนให้ให้เกียรติ ไม่ว่าจะเป็นเฟซเป็นเบอร์เป็นไลน์เอ้าแม่นข่อยบ่ได้ส่งหัวหามาแล้วจากเลี้ยนตายก็อย่าเลี้ยนเนี่ยแม่นบอกพี่น้อง เอฟ ซี นะ หาเงินมาทุกข์ยากลำบากพ่อตายแม่นบอกหาเงินมาทุกข์ยากลำบากแล้วยังมาอะไรยังมาลบหลู่มาดูถูกพ่อตัวเองไม่เคารพไง เจ้าสิมีกระจิกกระใจชงบ่อยสิเรียนบ่เรียนก็ตายแม่มันได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี แม่นบ่ล่ะหาเงินมันทุกข์และยากเลยแม่นบ่ใครจะมีกำลังใจส่งใครจะส่งเรียนเรียนบ่เรียนกันย่าตายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอืมใช่ไหมล่ะในนิทานเรื่องนี้อยากส่งก็เรียนมึงอยากส่งก็ส่งทำไมมึงคืออ้างแต่ว่าเป็นเรื่องแม่เรื่องเดียวเรื่องเดียวนี่มึงก็ส่งซะทีนะ นี่ค่ะเดือนนี้ก็ยังไม่จ่ายเลยค่ะสี่พันค่ะไอ้ TikTok TikTok ยังไม่ส่งค่ะ ยังไม่ส่งเลยนะคะนะเดือนนี้ยังไม่จ่ายค่ะ ไม่จ่ายมาหลายเดือนนะคะยายพูดเยอะค่ะ ถ้าเป็นลูกผู้ชายก็จ่ายมานะคะ <laughs> นั่นไงครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นแบบนั้นไง นั่นไง มันก็ไม่จบไม่สิ้นสักทีแหละทีนี้เห็นไหมนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี อืมแต่เป็นเจ้าจะสิส่งอยู่คอยบ่ส่งแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ด่าพ่อไปนั่น ดูถูกพ่อ ไม่เคารพพ่อนี่แต่สิส่งอยู่บ่เอาเรียนบ่เรียนกับยาตายได้ครับอย่าเอาผัวกับฮิปเอาได้ครับบ่ได้โอนแม่มันได้นะครับ แม่นบ่ล่ะนะครับ มันก็สิคิดคือข่อยนี่ล่ะคนแม่นบ่ล่ะ